ปัญหาครีบบนชิ้นงาน การลบครีบเป็นหนึ่งในขั้นตอนการผลิตที่เคยจำเป็นอย่างขาดไม่ได้ ความจำเป็นนั้นกำลังจะกลายเป็นอดีตไปด้วยผลิตภัณฑ์ใหม่นั่นคือ Burless Series Burless เราเชื่อว่าการไม่เกิดครีบบนชิ้นงานในกระบวนการผลิตย่อมดีที่สุด จึงใช้คอนเซปต์ว่าแทนที่จะแค่ลดขั้นตอนกระบวนการลบครีบลง แต่เราตัดขั้นตอนนั้นออกไปเลยด้วยเครื่องมือที่ฟูจิโคชิพัฒนาขึ้นมาเพื่อช่วยแก้ปัญหาที่ยุ่งยากในการผลิตของลูกค้า การไม่มีขั้นตอนการลบครีบหมายถึงการประหยัดเวลาและต้นทุน Aqua Revo Drill Burless Aqua Revo Mill Burless เอส จี Spiral Tap Burless Burless Series เริ่มต้นที่นี่ Burless Series ผลิตภัณฑ์ใหม่ช่วยลดครีบตั้งแต่ขั้นตอนแรก Aqua Revo Drill Burless ลดปัญหาเศษครีบที่เกิดบริเวณทางออกของรูเจาะ จาก ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด มิลลิเมตร เหลือ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ตัวเลขนี้แสดงถึงประสิทธิภาพอันน่าทึ่งของ Aqua Revo Drill Burless ความสูงของครีบที่ปลายทางออกรูเจาะเมื่อเทียบกับการใช้ดอกสว่านทั่วไปเจาะ ที่สามารถทำได้น้อยกว่า ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง มิลลิเมตร ซึ่งไม่ถึง หนึ่งในสิบ เมื่อเทียบกับ ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด มิลลิเมตร ดอกสว่านทั่วไปยังจะมีเศษครีบหลงเหลืออยู่ เป็นหนึ่งในปัญหาที่ลูกค้าต้องเผชิญ สำหรับ Aqua Revo Drill Burless แล้ว ปัญหานี้แทบจะไม่เกิดขึ้นเลย นอกจากนี้ แม้แต่งานผิวโค้งหรืองานเจาะแบบตัดขวางที่ลบครีบได้ยาก ก็ยังเห็นความแตกต่างได้ชัดเจน ช่วยป้องกันครีบได้ตั้งแต่งานเจาะผิวโค้งมน รวมไปถึงงานเจาะรูแบบตัดขวางที่ขนาดรูเท่ากัน และนี่แสดงให้เห็นว่าการเพิ่มขั้นตอนการลบเศษครีบอันยุ่งยากนั้นไม่จำเป็นอีกต่อไป ประสิทธิภาพอันล้นหลามในการลดครีบบริเวณทางออกรูเจาะของ Aqua Revo Drill Burless Aqua Revo Mill Burless ลดปัญหาเศษครีบที่ผิวด้านบนของการมิลลิ่งด้านข้าง จาก ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตร เหลือ ศูนย์ ตัวเลขนี้แสดงถึงประสิทธิภาพอันน่าทึ่งของ Aqua Revo Mill Burless นี่คือการเปรียบเทียบครีบผิวด้านบนของการมิลลิ่งด้านข้างด้วยดอก End Mill เห็นความแตกต่างได้อย่างชัดเจน ยังได้คุณภาพแบบเดียวกัน ไม่ว่าผิวด้านบนหรือผิวด้านล่าง แม้ว่าจะกัดงานแผ่นบาง โก่งง่าย ไม่เสถียร ที่เกิดครีบได้ง่าย ก็เห็นความแตกต่างได้ชัดเจน ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะปฏิวัติกระบวนการผลิต โปรดเลือกใช้ Aqua Revo Mill Burless เอส จี Spiral Tap Burless ลดปัญหาการเกิดเศษครีบภายในร่องเกลียว จากเศษครีบในร่องเกลียวสูง ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิเมตร เหลือ ศูนย์ นี่คือการเปรียบเทียบผิวตาบเกลียวกับดอกตาบทั่วไป เอส จี Spiral Tap Burless ไม่มีครีบเหลืออยู่ภายในเกลียวเลย ดอกตาบทั่วไปมีครีบทำให้พินเกจลอดผ่านไม่ได้ เอส จี Spiral Tap Burless นั้นไม่มีปัญหาเลย เมื่อดูความแตกต่างของคุณภาพในภาพตัดนั้นดูก็รู้ทันที ผลิตภัณฑ์ใหม่ที่จะปฏิวัติกระบวนการผลิตโปรดเลือกใช้ เอส จี Spiral Tap Burless ผลิตภัณฑ์ Burless Series นั้นแตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปอย่างมากมาย แม้กับการใช้งานในวัสดุที่หลากหลาย เอส จี Spiral Tap Burless ทำให้ครีบไม่มีอยู่เลยได้สำเร็จ เป็นผลมาจากการเคลือบผิวด้วยวัสดุที่มีคุณภาพสูง และพัฒนาเปลี่ยนแปลงรูปร่างใหม่เพื่อให้เหมาะสุดกับการใช้งาน Burless Series ตัดขั้นตอนการลบครีบที่ไม่จำเป็นออกไป ลดเวลาทำงานที่ยาวนาน และช่วยลดต้นทุนในการผลิตได้อย่างมาก Aqua Revo Drill Burless Aqua Revo Mill Burless เอส จี Spiral Tap Burless Burless Series ผลิตภัณฑ์ใหม่ช่วยลดครีบตั้งแต่ขั้นตอนแรก ทุกอย่างนี้สำหรับลูกค้าของเรา Burless สามารถเลือกใช้ได้เลย เปลี่ยนกรอบความคิดเดิมๆ เริ่มต้นปฏิวัติการผลิตแบบใหม่